สวัสดีครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ ก็กดงานได้ ที่อุดมสุข ใกล้ๆบ้านเลยครับ ก็กำลังเดินทางมารับงานจากลูกค้านะครับ งานวันแรกของวันอาทิตย์ครับ วันนี้วันเลือกตั้งด้วยนะครับ ลูกค้าก็ยังมีเรียกใช้บริการอยู่นะครับ เห็นลูกค้าบอกว่าเป็นพรมม้วนหนึ่ง มาถึงแล้วครับ โกดังสีเขียวนี่แหละครับ มาถอย ชิดก่อนนะครับ นี่นะครับ โกดังลูกค้า สีเขียว
ได้นี่
ซอยอุดมสุข 34 นะครับที่เข้ามา ก็เดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อนนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ลูกค้าเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็เปิดประตูให้เรียบร้อยแล้ว เข้าไปรับของกันเลยครับ เห็นลูกค้าบอกเป็นพรม หนึ่งม้วน
ตรงนี้ก็พอแล้วมั้ง
ลูกค้าบอกเป็นพรมหนึ่งม้วนนะครับ
ดูนี่นะ
ครับ ขออนุญาตติดต่อกันนะครับ ถอยหลังแล้วครับ ครับผม
มันจะตกเนี่ยนะ
ลูกค้าบอกถอยหลังนะครับ หลังเข้าไปเลย วัดอุณหภูมิ ไม่ติด นี่นะครับผมหนึ่งม้วน
น้องคะมากี่คนอ่ะ
สองคนครับ
อ่ะขึ้นมา
อ่ะเสร็จยังครับ
มาแล้วครับ ตกใจหมดเลยนึกว่าม้วนใหญ่ ครับ ตอนนี้เราก็ รับสินค้าออกมาแล้วถึงขึ้นสะพานภูมิพลไปนะครับ ลูกค้าก็รออยู่หน้างานแล้ว วันนี้เที่ยวไกลหน่อย แสมดำ นี่ครับ พาทุกคนขึ้นสะพานภูมิพลไปเลยนะครับ สะพานภูมิพล1ภูมิพล2แล้วก็ลงลาดบูรณะ ไปเส้นนี้นะครับ มอเตอร์ไซค์เขาห้ามขึ้นนะครับสะพานภูมิพล1 2แต่ก็ยังมีหลายคันอยู่ ขึ้นมา อันตรายมากเลย สูงมากเลยนะครับสะพานภูมิพล
มันมาเห็นยอดนั้น
ขนาดผมยังกลัวเลย ขึ้นที่สูงกลัว วันนี้ก็เป็นพรมนะครับ ที่รับมา พรมม้วนเดียว25 เซนเยอะ23 เซน
23เมตร
13 เมตรป่ะ
มาเพิ่ม23 เซน
ไม่ใช่23 เมตร พูดผิด ลงสุขสวัสดิ์นะครับ อย่าไปพระราม3นะครับเดี๋ยวมันจะไปไม่ถูกทาง แสมดำอยู่พระราม2วันนี้ก็กำลังลงนะครับ กำลังลงสะพานภูมิพล วันอาทิตย์เลือกตั้งครับ แต่ผมเลือกล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็เลยวิ่งงานชิวๆไป ก็ขอให้มีงานค้ากลับด้วยครับ จะได้2เด้ง ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร บรรยากาศสวยมากเลยครับ เหมือนมาขี่รถเล่นเลย สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ โกดัง เก็บพรม นี่ครับ ก็รอ คนมารับนะครับ โกดังเก็บพรม ทำพรมหรือเปล่าก็ไม่รู้ พรมรถยนต์นะครับ ทำพรมเยอะเลย ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด แชร์ ให้กับช่อง Chonlapan Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ